สวัสดีครับผมก็เนี่ยเรามาอยู่ในช่อง Toey Gamer Dog อีกแล้วนะฮะก็นี่นะเรามาอยู่กันในเกม Super City นะครับผมก็เป็นเกมจำลองเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบ ฮาๆอะไรอย่างงี้นะครับผม โอ้ยท่านผู้ชม อ๋อเจ็บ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  เราลุกไม่ขึ้นเออ เฮ้ยมันมันจะเอ้ยมันแช่แข็งแล้วท่านผู้ชม โอ้ เอ้า อ๋อ ถ้าเริ่มหมดแล้วจะกลายร่างเป็นไอรอนแมนเนาะ มาแล้วท่านผู้ชม เราแปลงร่างแล้ว เราแปลงร่างแล้ว อะไรก็ไม่รู้บทพูดนะ ขอไม่อ่านแล้วกันอ่ะ บินตามท่านผู้ชมบินตามเมื่อกี้ใครมาทำเรา โอ้ยถ้าลงไม่เท่เลย ไอ้อควาแมน ไอ้อควาแมน นี่ไงท่านผู้ชมโอ้ยโกงมาก อย่าพี่อย่าเพิ่งพูดดิเออสู้เหรอ ตายซะ ตายซะ ตายฮ่าฮ่าโอ้ยเฮ้ยไอ้นี่ยุ่งไอ้นี่ยุ่งมาดิ ไม่เว้ยเราจะฆ่านาย เออ โอ้ยท่านผู้ชมมันลุมอ่ะดูดิ โอ้ยมาดิโอ้ยโอ้โหโอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม โอ้ยโอ้โหโอ้ยไอ้นั่นกลับไปร่างเดิมนะท่านผู้ชม เราต้องให้มันกลับเป็นคนเหมือนเดิมนะ ตายซะ กลับไปร่างเดิมซะกลับเป็นมนุษย์ซะ ฉันไม่ให้พวกอบเอ้ยนี่ฮะกลับไปร่างเดิมแล้ว ตายมึงต้องตาย โอ้ยพลังหมดท่านผู้ชมอ๋อถ้าพลังแล้วหมด อ๋อถ้าพลังหมดนี่ฮะท่านผู้ชม ถ้าพลังหลอดซ้ายมือหมดนี่เราจะกลับเป็นโทนี่สตาร์กเหมือนเดิมเนาะ อย่าห้าวกับพี่อีกต่อไปอย่าห้าวอีกอย่าห้าวอีกกินกินเป๊ปซี่นะเป๊ปซี่เป๊ปซี่ เดี๋ยวกินให้เลือดเพิ่มนะ ต้องกินก่อนนะไม่งั้นตายจริงนะท่านผู้ชม เฮ้ย ไอ้นี่มันถือปืนมองหน้าเราอะแป๊บแป๊บขอกินกัน เฮ้ยโลกกับอเมริกา โน จะสู้กันไหมล่ะ อยากจะเอ้ยมันกันเอ้ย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 ไอ้นี่เรากัดไอ้นี่เรากัดไอ้นี่เรากัด ไอ้นี่เรากัดไปไหน โอ้ยโอ้โหมันถือไม้ฟาด ไม้ฟาดเหล็ก ไม่ขอโทษอะไรทั้งนั้นนะเอลซ่าท่านผู้ชม เอลซ่าเอลซ่า เอออืมอืม เอ้ยรำคาญไอ้นี่วะโอ้ โอ้ โอ้ลุมโอ้ย อืมอย่ามายุ่ง เป็นไง มึงตายหาไปก่อน ที่ใครมาทำเรา ยุ่งอะไรด้วยพวกมึงอ่ะ อ่า ยุ่งอะไรกันโอ้ย ผมยังกินผมยังกินก่อนใจเย็น เราไม่ได้เราไม่ได้กินก่อนกินก่อนใจเย็นใจเย็นนะฮะ เออนั่นแหละ หัวทิ่มไม่ได้บ่นเยอะ ยิ้มหน่อยแล้วกัน ไม่ขอโทษใครทั้งนั้นด้วย เฮ้ย มันยุ่งจังเลยอ่ะ ยุ่งจังโอ๊ยโอ๊ยเออเออเออ เออ ไม้ในที่มึงใช้ฟาดกูเหรอฮะ เออเออ เออมันไม่สะใจเว้ยเออ ลุกลุกเรานี่ลุกเราใส่เกาะเราต้องลุก โอ้ย มาเลดี้โกเหรอเลดี้โกเลดี้โกเลดี้โกเหรอ อืมจับร่างเดิมไปซะ เอลซ่าเหรอ ขอหน่อยนะปักกี้ปักกี้ เอ้ยอ๋อ เรากำลังกลับร่างเดิม เราต้องหนีท่านผู้ชมเราต้องกลับร่างเดิม โอ้ยปักกี้ยิงแสงจากตาได้เออ โอ้ยจุดจบโทนี่ไปเนี่ย หนีไปโทนี่คานเท่านั้นแหละไป นี่ฮะโอ้ลูกปืน เออเออดิ เออเออ ผู้กองผู้กองโทนี่ผู้กองโทนี่ ผู้กองโทนี่ผู้กองโทนี่มันจะยังเพลินอะ มาดิ โอ้ยแปะ ผู้กองโทนี่โอ้ยจะลุมวะ เออเออจึกชึกผู้กองโทนี่เว้ย ชนะเว้ย ไม่ต้องแปลงร่างก็ชนะได้อืมผู้กองโทนี่ ไปไปไหนก็ไป ถ้าเราทานอันนี้ เราจะมีพลังท่านผู้ชม นี่เห็นไหมหลอดแปลงร่างเราจะเพิ่มขึ้นเต็มเลย พอหลอดแปลงร่างเต็มเราก็ไปหา ทานอาหารเพื่อให้ หนีไปไหน ผู้กองโทนี่ผู้กองโทนี่ ไปฮะไปหาอะไรทานก่อนเนาะ เฮ้ยแอนแมนอะเมื่อกี้แอนแมนใช่ไหมนะ ตัวเล็กมากแล้วทิ้งปืนทำไมอะ ถือปืน ถือปืนอ๋อมึงเล็งใส่กูเล็งใส่กูเล็งใส่กูทำไม โก้เหรอโก้เหรอ โก้เหรอ แองแมนท่านผู้ชม แองแมนแองแมนยิงมด ยิงมด เฮ้ย โอ้แอนแมน เออ แอนแมนใช่แอนแมน ไปไหนแอนแมน มันตัวเล็กเกินไปอ่ะ เออ แองแมนเออ เราต่อยกับมนุษย์มดแอนท์แมน ทำไมแกผู้หญิงเหรอ ไม่แฟร์นะ แกผู้หญิงได้ยังไง ทำผู้หญิงเหรอ มันทำเธอไม่ใช่เหรอ เออนั่นแหละ เอออย่ามายุ่ง เอานี่เอาให้ตายนะไม่ยอม นี่ไงลุกออกมาได้แล้ว อย่างนี้แกผู้หญิงอีก เข้าใจไหม ผมยังไปไม่ครบทุกห้องเลยอะ บูบูริน เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจะทำอะไรเห็นนะเมื่อกี้ทำอะไรเราทำอะไรเราเย่ชนะ อ่ะโหไอรอนแมนโคตรบ้าอำนาจ จะมาเดินตามทำไม เรา ฮะ พูดอะไรเหม็นขี้ปั้น อืมอืมจับร่างคนไปซะ ถึกมาก มาดิ เตะเตะเตะเป้า โอ้ยมาไงเนี่ยลุกลุก จะลุกเร็วกว่าก็ชนะอืม รัดคอแม่งรัดคอแม่ง อืม อืม คิดว่าจะเจ๋ง ยา